นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยถึงแนวทางการใช้กองทุนสร้างอนาคตไทยของพรรคสร้างอนาคตไทย ระบุว่าประเทศไทยประสบปัญหาเศรษฐกิจเข้าสู่แนวโน้มถดถอยภาคการค้าเกิดปัญหาต้นทุนสูง เกษตรกรรายได้น้อยปุ๋ยราคาแพงประชาชนเป็นหนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนต้องได้รับการดูแลเร่งแก้ปัญหาเยียวยาประชาชนทั้งในระยะสั้นและระยะยาวในกองทุนสร้างอนาคตไทยให้แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกใช้สำหรับเร่งด่วนสำหรับช่วยเหลือแบบทันทีเพื่อไปเยียวยาช่วยเหลือคนที่ยากลำบากมากๆเพราะไม่อย่างนั้นเขาอยู่ไม่ได้ให้ไปดูว่าเกษตรกรจะเข้าไปช่วยเขาอย่างไรชาวบ้านจะช่วยเขาอย่างไร เอส เอ็ม อี จะช่วยเหลือเขาอย่างไรอย่าให้ล้มตาย โดยเข้าไปช่วยเหลือในสิ่งที่จำเป็นมากๆอย่างเช่นแก๊สปุ๋ยรวมถึงคนชราซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยกอบกู้เศรษฐกิจในระยะสั้น อีกกองสำหรับระยะยาวซึ่งเป็นส่วนสำคัญคือการวางรากฐานให้อนาคตคนกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในไทยอยู่ในภาคเกษตรกรรมแต่ภาคเกษตรกรรมมีส่วนใน จี ดี พี ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหานี้เยอะผู้นำและสภาต้องช่วยนักการเมืองต้องช่วยเพื่อให้ชาวนาสามารถหายใจได้บ้างจากนั้นปฏิรูปภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวถึงรากถึงโคนซึ่งงบในส่วนนี้จะมาจากก้อนแรกที่ไปช่วยรากหญ้าให้นำเงินเข้าไปหมุนเวียนในท้องถิ่นโดยให้แต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนเพื่อให้เกิดการรวมกลุ่ม เมื่อเกิดการเชื่อมต่อกันระหว่างเกษตรยุคใหม่เทคโนโลยีและการท่องเที่ยวเข้าไปเชื่อมโยงกันเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านดีขึ้น